กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผมดานิชวันนี้ผมก็จะมาสาธิตวิธีการติดฟิล์มกระจกนะ เป็นฟิล์ม iPhone สิบเอ็ด นะ ซึ่งเป็นของ เออไม่บอกดีกว่านะ เอาไว้ว่า นี่ผมก็ทำการลอกฟิล์มอันเก่าออกนะ นี่ฟิล์มอันเก่า ดูได้เลยนะว่ามันแตกหมดแล้วนะ แตกร้าวหมดแล้วเนี่ยสังเกตนะ แล้วผมก็จะมาติดนะ ติดฟิล์มอันใหม่นะ ซึ่งอันนี้เป็นคลิปที่หลายปีเลยนะ ที่ผมไม่ได้ทำอะไรแบบนี้นะ ก็นี่เป็นคลิปแรกนะที่ผมทำการติดฟิล์มนะ คือคลิปที่เหลือจะเป็นคลิปแบบนู่นนี่นั่น และนี่ก็เป็นคลิปแรกของปีด้วยนะ ที่ผมได้กลับมาทำหลังจากที่ผมนั้นไม่ว่างเลยสักสักสักครั้งหนึ่งนะ แล้วก็มีเกมเกนชินด้วยนะ นี่เราให้ดูนะ พูดหยุดพูดพากนี่ แล้วก็มีไอ้ที่ไล่อากาศออกนะ ซึ่งผมไม่ใช้แล้วกันนะไอ้นี้ก็จะมีนี่เลยครับก็จะเป็นน้ำยานะ แล้วก็บอกเครื่องมือวิธีทำว่าเออทำยังไงอะไรประมาณนี้นะฮะ อ่า ก็ไม่ต้องไปสนใจมันเพราะผมไม่ได้ใช้ สิ่งที่ใช้ก็มีแค่นี้ครับ ฟิล์ม เอ่อ ผ้า แล้วก็ที่ เอ่อ ติด ติดฝุ่นนะนั่นแหละ นี่เราก็มาแกะอันแรกนะเป็นอันเปียกๆนะ เวทเนี่ยมัน เนี่ยอันแรกเราแกะมาเลยนะ เพราะมันเป็นอันเปียกฮะ เอ้ยแป๊บนึงนะ เดี๋ยวขอลอกมาก่อน อ่า แกะมาละ แล้วก็ทำการ เอ่อ ล้างมันก่อนนะ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ เออ โอเค ล้างนะ ผม ผมลองล้างแบบนี้อยู่นะ เฮ้ย คิดไปคิดมาไม่เอาดีกว่า ละ เอาแบบสี่เหลี่ยมอันเล็กๆดีกว่านะ สี่เหลี่ยมผืนผ้า เอ้ย สี่เหลี่ยมจัตุรัส นี่แล้วก็ทำการวนนะ แล้วก็ทำการวนๆนะ อ่ะตะกี้ผมมีวืดนิดนึงนะ เพราะว่าอันเก่าเนี่ยคือมันมีกาวคราบกาวอย่างเงี้ยแล้วก็ล้างออกนะ นี่เราก็ทำตามผมไปเลยนะทำตามผมทุกอย่างเลย แล้วก็ล้างล้างล้าง ก็ง่ายๆนะ คือทำเองนะ ไม่ต้องง้อช่าง ไม่ต้องง้อร้านอะไรนะ ก็ผมก็ทำเองนะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมก็จะทำเออเออติดแอนติดฟิล์ม Android ด้วยนะ อันนี้เป็นของ iOS ไปก่อนนะ Android เดี๋ยวผมก็จะมาติดบนเครื่องของผมนะ อ่ะเราก็เอาอันเปียกๆออกไปนะ ผ้าเปียก เดี๋ยวผมขอถอดเคสออกนะ มันรู้สึกไม่ค่อยชินนะ เพราะตอนที่ผมทำทำความสะอาดฟิล์มผมก็ต้องถอดเคสอยู่แล้ว ไม่ค่อยชินเท่าไหร่ อ่ะ ผมก็เอาอันแห้งออกมาเลยนะ เอามาเช็ดนะ แล้วก็แกะอันแห้งเลยนะ ผ้าแห้งนะ มีผ้าเปียกกับผ้าแห้งนะ ของแถม แต่ถ้าใครไม่มีเนี่ย ก็เอาเป็นเอ่อผ้า ผ้าดีๆหน่อยนะไม่ใช่ผ้าคีริ้วนะผ้าคีริ้วมันดูแบบอันนั้นเกินไปนะแล้วก็เอาแบบ พวกผ้า ผ้าเช็ดแว่นอะไรพวกนี้เออที่มันเป็นแบบแว่นๆนะแล้วก็เอามานั้น ใช้สองอันก็คือผ้า ก็คือผ้าเปียกกับผ้าแห้งเนี่ยผ้าเปียกก็เอาเป็นอย่างอื่นก็ได้แล้วก็ผ้าแห้งเอาเป็นผ้าเช็ดแว่นอะไรพวกนี้นะ ก็แล้วแต่คนนะแต่แต่ผมใช้เครื่องมือนะผมไม่มีเครื่องมือผมก็ใช้นั่นแหละที่ผมบอกนั่นแหละ ก็คือ เออแว่นนะผ้าเช็ดแว่น สองอันนะเพราะว่าผมมีแว่นหลายอันอยู่ นี่เช็ดเช็ดเสร็จแล้วนะแล้วก็ แป๊บนึงนะขอเก็บฟิล์มอันเก่าทิ้งก่อนมันรู้สึกว่า รกๆยังไงไม่รู้นะ อ่า นี่เราก็จะมีนี่ครับสติกเกอร์นะสติกเกอร์ที่เป็นแบบ เออสติกเกอร์ เอาฝุ่นออกนะผมไม่รู้จะเรียกไงเรียกว่าสติกเกอร์แล้วกันนะ นี่แล้วก็ แป๊บนึงนะ อ่า สติกเกอร์ แล้วก็แกะมันออกมาเลยนะ นี่ จากนั้นเราก็ติดเลยนะแป๊บนึงนะอ่านี่นี่ ติดติดไว้เลยนะทำแบบนี้นะแล้วก็นี่ ให้ทั่วให้ทั่วทุกมุมเลยนะที่มีฝุ่นเนี่ย คือไม่มียังถ้าไม่มียังไงเราก็ต้องทำนะเพราะว่ามันกันกันไว้ดีกว่าแก้ นะครับคือเราทำไว้ก่อนครับ พอแก้เนี่ยมันแก้ยากกว่ากันอีกครับเรากันไว้ก่อนดีกว่านะ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆแปะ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 อาจจะฟังดูงงนิดนึงนะ แต่ก็ทำตามผมนะตามตามในคลิปวิดีโอก็ได้เนี่ย พอทำเสร็จปั๊บเดี๋ยวแป๊บนึงนะ แล้วก็ นี่เอาฟิล์มมานะฟิล์มกระจกนะไม่ใช่ฟิล์มแบบฟิล์ม ฟิล์มเอ็นนั่นนะเป็นฟิล์มกระจกนะ นี่เราก็ลอกมันออกเลยนะ อันนี้ผมสั่งมาจาก Shopee นะ อ่ะ เป็นฟิล์มที่แบบเต็มหน้าจอนะดูดูแบบนี้ใช่เลยเต็มหน้าจอ อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แล้วก็ดึงดึงมันออกก่อนนะ ก่อนที่จะทำเนี่ย กันไว้นะกันไว้เดี๋ยวแก แต่แต่ผมก็ผมว่ามันก็ต้องมีฝุ่นนั่นแหละมันก็ต้องมีไอ้พวกไอ้กลมๆอะไรเนี่ย อ่ะเดี๋ยวผมติดเลยนะ นี่ แล้วก็ติดอย่างระมัดระวังนะถ้าเราติดผิดพลาดนี่คือจบเลยนะ ถ้าเราแกะนี่คือแตกนะ นี่แล้วก็ ติดไปให้แน่นนะ ก็สังเกตได้เลยนะก็จะมีเออพวก ไอ้ฟองอากาศนะ เพราะว่ามันมีฝุ่นด้วย ผมก็ รีดด้วยมือนะไม่ไม่ค่อยได้เท่าไหร่เอาใช้ผ้ารีดเข้าไปนะรีดฝุ่น รีดไปเรื่อยๆเลยนะ ที่จริงอย่าใช้นั้นก็ได้ไอ้น้ำยารีดอะไรนะแต่ผมไม่ไม่อยากใช้นะ เผื่อเผื่อบางบางร้านมันไม่มีไงผมเลยเออสาธิตแบบไม่มีบ้าง อันนี้ก็คือรีดนะ รีดน้ำออก รีดฟองอากาศไม่ใช่รีดน้ำ นี่เราก็ทำไปเรื่อยๆ กดแรงๆหน่อยนะ อาจจะไม่ต้องแรงมากนะ แต่เอาให้แบบมันมันออกไปนะ นี่เห็นสังเกตได้เลยว่ามันเริ่ม มันเริ่มแทบจะไม่มีแล้ว มันก็ยังมีบ้างอะไรตรงขอบๆ แต่ว่าเดี๋ยวมันก็หายไปเองนะ สักพักหนึ่งนะ ถ้าเราพยายามรีดมันออกนะ อ่ะ นี่ ก็รู้สึกว่าสำเร็จแล้วนะ เสร็จสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมทำความสะอาดฟิล์มมันแป๊บหนึ่งนะ ด้วยเออผ้าผ้าเปียกนะ นี่ทำไปเรื่อยๆเลย ทำให้มันดูแบบสวยงามนิดนึงนะ อ่า จากนั้นก็เอาผ้าแห้งมาแล้วก็เช็ดเลยนะ เช็ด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 วนๆแบบนี้นะ ทำตามผมทุกวิธี ถ้าทุกวิธี ทุกวิธีการนะ ทุกขั้นตอน โอ้ ใช้คำศัพท์ถูกไหมเนี่ย ไม่รู้นะ นี่แล้วก็รีดมันออกด้วยนะ รีดฟองอากาศออกด้วยนะ คือมันอย่างน้อยมันก็คือมีอยู่บ้างนะ ของผมยังมีเลย ของคนอื่นทำไมถึงจะไม่มีล่ะ อืมนะ คือมีนิดนึงมันก็ดีกว่าติดอยู่ตรงกลางจอนะ อืม คือมีตรงขอบไม่เป็นไร เวลาเราเปิดหน้าจอมันก็ เออ เนี่ย เห็นไหม แทบไม่เห็นนะ อ่ะ แล้วก็มา เออ เช็คกันนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่ ทัชสกรีนนะ ก็ถือว่าใช้งานได้ปกติเลยนะ ลื่น มันไม่ได้ลื่นมาก มันตอนแรกมันยังฝืดๆอยู่นะ เนี่ย ผมรู้สึกได้เลยว่ามันฝืดๆนะ แต่ก็เนี่ยใช้งานได้แล้วครับ เรียบร้อย ก็วิธีง่ายๆครับ ไม่ต้องง้อช่างเลยนะครับ นี่เราแค่ติดเองนะ เห็นไหม ไอโฟน สิบเอ็ด ของจริงนะ ใครคิดว่าผมโม้อีก อ่า ก็สำหรับคลิปนี้ก็หมดไปแล้วครับการติดฟิล์มกระจก เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมก็จะทำการติดฟิล์มของ Android บ้างนะ ผมจะมาบอกนะ ก็แค่นี้ผมใส่เคสแล้วก็เออไปไปส่งให้ลูกค้าแล้วครับ บาย